สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย มื้อนี้รัฐบาลไทยสิออกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง จับตามอง 8 เซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณ 8 เซียนดังเป็นอย่างสูงที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะเด้อ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ เลขทุกตัว เอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไปเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วดูคลิปของมาดามจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของปู่บุญมี ของปู่บุญมี งวดที่ผ่านมาไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะ กอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าจับตามองเรื่องของปู่บุญมีถือว่าเดินดีสุดๆ นะคะ ถือว่าเดินดีมากเนาะค่ะ ของปู่บุญมีล็อกเงินล้านเนาะค่ะเนาะ เข้าไปตัวรูดกอดคอกันมา ตัววิ่งตัวรูดอะ บ่เป็นการเสียเวลาให้เบิ่งเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าวันนี้จะมาสรุปให้ของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เพราะว่ารัฐบาลไทยบ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยากแต่นำลาว ยากแต่นำลาวกับน้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาทิตย์ละ 3 ครั้ง แล้วก็ฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะ ก็เลยเอาสรุปพร้อมกันจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งบ่ลืมเนาะค่ะเนาะ ของปู่บุญมีให้มาวันนี้ รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 วิ่งบนล่าง 4 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 40 4 40 41 50 51 เน้นทุกหางนะคะ เน้นทุกหาง ปู่บอกว่ามาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามปู่ของปู่บุญมีเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครจะตามของปู่บุญมี เพราะว่าตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาเนาะค่ะ งวดก่อนของปู่เข้าบ่ บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของปู่อีกคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของปู่มีสองสูตรเด้อค่ะเด้อ ของปู่มีสองสูตร จะเป็นสูตรล็อกข้ามเศียร แล้วก็จะเป็นสูตรเงินล้านเนาะค่ะเนาะ สูตรล็อกข้ามเศียรนี่เดินดีบ่ของปู่ เดินดีเด้อของปู่แต่กี้เนาะ เบิ่งแหน่ เข้าสามตัว เข้าสามตัวโต๊ดพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาที่สาม แต่ว่าให้สามตัวมันก็ไปบ่ได้คือว่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันหลายเนาะ จับวินใส่กันเอาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าปู่ไม่ได้จับให้หลายหางนะคะเด้อ ปู่บ่จับหลายหางเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านชอบตัวไหนจิ้มตัวนั้นพ่อแม่พี่น้อง ของปู่บุญมีให้มาล็อกข้ามเสียน วิ่ง5กับ8กับ1เด้อค่ะเด้อ3ตัวพ่อแม่พี่น้องอ่ะมักตัวใดวิ่งตัวนั้นเนาะ2ตัวก็จะมี4หาง34 30 37 04ตัวกันค่ะตัวกัน78 79เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของปู่บุญมีเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณปู่บุญมีเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของใครเป็นของอเสรีเนาะค่ะเนาะจักสิเอาตัวใดดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาหลายอันจักสิเรียกตัวใดแน่เพราะว่าบ่ใครได้ลงคลิปให้เนาะเพิ่นก็สิมีโค้งสุดท้ายมีสูตรเต็มมีสูตรตัดอีหยังนี่ล่ะโอ้ยจักสิว่าจังไดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้ออันต้องกราบขอโทษขออภัยเซียนๆเนาะเพราะว่าเพิ่นก็จะมีโค้งสุดท้ายแน่มีต่องวดแน่จังซี่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ลงให้เนาะค่ะเนาะเอาสูตรนี้สูตรเดียวไปก็พอเนาะของอเสรีเพราะว่าของอเสรีเมื่อก่อนนี่งวดใดเนาะของเพิ่นเข้าเต็มๆพ่อแม่พี่น้องงวดใดเนาะของเพิ่นเข้าเต็มๆโอ้งวดนี้เนาะ62เนาะเพิ่นบ่ให้หลายหางเด้อค่ะของอเสรีเนี่ยเคยเข้างวดใดบุมาดามจำได้อยู่ FC ได้คอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะค่ะเนาะอ่ะว่าจังใดก็ตามกันไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านเพราะเลขเอามาให้แค่เป็นแนวทางเนาะค่ะของอเสรีให้มาบนล่าง6เม็ดเดียว2ตัว5หาง6 7 6 8 6 9 0 6แล้วก็6 6 3ตัว2หางค่ะ6 3 9 9 6 3กลับไปกลับมาซื่อๆได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอเน้นทุกหางค่ะเน้นทุกหางเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของลุงส่งเนาะค่ะเนาะของลุงส่งเคยแตก3ตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยของลุงส่งงวดนี้ก็เข้าเนาะของลุงส่งนี่งวดนี้ก็แตก3ตัวพ่อแม่พี่น้องเข้าไป3ตัวโต๊ด2งวดติดคุณได้ของลุงส่งงวดนี้ก็เข้าไปที่65เนาะตรงๆของลุงส่งเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของลุงส่งเดินดีตัวรูดถือว่ายังไม่หลุด ตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดให้63ออก73เนาะ งวดนี้ของลุงทรงถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเดินดีอ่ะถ้าใครจะตามของลุงส่งยังไงก็กราบขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆลุงส่งให้มาวันนี้ วิ่งบนล่าง5กับ2 2ตัว6หาง50 56 57 24 26 27 3ตัว5หาง757 356 450 824 926นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเน้น4หาง50 56 57แล้วก็24ด้วยค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณลุงส่งนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของใคร เป็นของอยอดบุรีรัมย์อย่าลืมว่าของอยอด เดินดีสุดๆเด้อค่ะเด้อของอยอดนะคะ รัฐบาลไทยก็เดินดีมากนะโอ้รัฐบาลลาวเนาะค่ะก็เดินดีมากนะคะรัฐบาลไทยกอดข้อกันมากพ่อแม่พี่น้องงวดนี้ว่าจะมาไหม งวดนี้ว่าจะมาไหม ของลุงของอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะ เพราะว่าตัวรูดถือว่าเดินดีเอามือจังใดคือบ่ทำงานแท้หั่น โอ้ยเนาะ แต่จิแม่นบ่แงะบ่ไงเนาะมือเนาะโอ้เพิ่นให้มีโค้งสุดท้ายมีเลขฝันเนาะ อ่ะ เรามาติดตามชมใหม่เพิ่นก็มีเลขฝันมาอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องมันหลายตัวเนาะจักสิเอาอันใดเนี่ยเพิ่นก็ให้มาถึง ต่องวดแล้วก็มาเลขฝันจังซี่แหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้าไม่แน่เดี๋ยวอาจจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่าของใครมีโค้งสุดท้ายมั่งเนาะค่ะเนาะ ของอยอดให้มาอันนี้จะเป็น สูตรตองวดละพ่อแม่พี่น้องมีล่างพิเศษด้วยเด้อค่ะเด้อ วิ่งบนล่าง8กับ4นะคะ8กับ4 3ตัว3หาง482 583 478 2ตัว4หาง82 83 75 78เด้อค่ะล่างพิเศษนะคะจะมีล่างพิเศษ24 28เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณอยอดเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆวันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายังอีกหลายคนที่บ่ได้ลงให้แน่แล้วเพิ่นก็ให้เลขมาอีกแบบหลายๆแบบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาชอบแบบไหนจัดแบบนั้นเนาะค่ะ ของเด็กแฝดไม่ผ่านเนาะงวดก่อนหน้านั้นเข้าด้วยเนาะของเลขเด็กแฝดเนาะงวดใดเนาะงวดนี้แหละที่เป็นเข้าเนาะงวดก่อนหน้านั้นน่ะ6226นี่เข้าค่ะ เลขเด็กแฝดนะคะ แล้วงวดที่ผ่านมาไม่ผ่านเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่อ่ะเด็กแฝดให้มาวันนี้ วิ่งบนล่างบ่มีวิ่งไว้พ่อแม่พี่น้องเลขเด็กแฝดบ่มีเลขวิ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> มีแต่จับคู่เลยเนาะค่ะเนาะ3 ตัว 2 หางค่ะ581 592 2 ตัว 4 หางบ่เยอะเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่เคยให้หลายหางเด้อเลขเด็กแฝดเนาะจะเป็นแฝดชาย3คนเด้อค่ะ ยังมีชีวิตอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเลขเด็กแฝดเด็กผู้ชาย3คนแล้วมัดจุกด้วยเนาะค่ะเนาะของอันหลานของอยอดบุรีรัมย์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอไว้ค่ะ2 ตัว 4 หาง81 82 92แล้วก็88นะคะ แคปหน้าจอเน้นทุกหางเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขเด็กแฝดนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อและต่อไปเป็นของปู่07นะคะ ของปู่07ของปู่07เข้าไปที่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะเอ้าได้ละปู่07คือเป็นปู่หน้าหน่อยพุ่นบาทนี่เอาปู่07ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็สิมี FC โอมีเอ็นเซียนมาให้เพิ่มเติมอีกหลายเซียนเนาะค่ะขึ้นเวทีใหม่ของรัฐบาลไทยเนาะค่ะรอติดตามพ่อแม่พี่น้อง ของปู่07ให้หลายหางก็จริงแต่ตัดให้แค่ไม่กี่หางเด้อพ่อแม่พี่น้องงวดนี้มีเน้นมีเจาะให้3ตัวเอา3หางนะคะงวดก่อนนี่ให้แค่2หางเด้อค่ะเด้อเข้าไปที่0เนาะตัวรูดเนาะตัววิ่งนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทยออก044แล้วก็32ล่างเนาะค่ะวันนี้ปู่07ให้มาสูตรทำเงินวสันปู่ว่าเด่นที่2กับ3เน้นสุดๆคือ3นะคะนะ เด่นสุดๆคือ 3 นะคะ 2 ตัว 9 หาง แต่ตัดให้แล้วจะเหลือไม่กี่หางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็จะมี 83 89 โอ้ 83 93 03 84 94 04 85 95 05 ตัดทิ้งไปมี 84 กับ 85 84 กับ 95 เด้อค่ะ ตัดไปแล้วเนาะ ก็จะเหลือแค่ 83 93 03 94 04 85 แล้วก็ 05 เนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะจะมี 8 9 จะมี 83 93 03 เด้อค่ะ โอ้ย มาดามเจ้าก็ได้เนาะของได้ของดีคักเนาะเจ้าก็ได้เนาะอะว่าจังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดชอบของปู่ก็แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่07ด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ของอสุพรรณให้มาครั้งแรกจะเป็นยังไงรัฐบาลไทย มีบนมีล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพิ่นแยกให้แล้วเด้อค่ะเด้อแต่ตัววิ่งบนล่างจะมี 3 มี 0 แล้วมี 6 นะคะ และทีนี้บนค่ะบน 3 ตัวหางเดียว 5 4 3 โอ้คือได้ตัวเดียวกับของมาดามเทโนบาน 5 4 3 2 ตัว 4 หาง 4 3 แล้วก็ 2 0 3 0 5 0เด้อค่ะ ล่างค่ะล่างจะมี 5 3 6 3 1 3 แล้วก็ 3 3 นะคะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของอสุพัฒน์เนาะค่ะเนาะขึ้นเวทีครั้งแรกจะผ่านบ่เนาะค่ะเนาะว่ามันครั้งแรกละของเพิ่นเนาะเพิ่นให้สูตรโค้งสุดท้ายน้ำต้นนี่พ่อแม่พี่น้องโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้มาตัวนี้เอาแคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้องเอาไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายก็มีค่ะ เป็น2สูตรพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะตัววิ่งตัวรูดยังตัวเดียวตัวเดิมค่ะ 306 แต่จับคู่มาให้แค่2หางเด้อค่ะ2ตัว2หาง65แล้วก็95เน้นที่95นะคะ3ตัว3หาง465 495 195นะคะ วิ่งล่างค่ะเม็ดเดียว0 2ตัว2หาง0 6 0 0 6 9 0เด้อค่ะ เน้นเม็ดเดียว06นะคะล่างค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องคันฟังสับสนแน่กะกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันบ่ได้ลงให้เพิ่นให้มาซ้อนๆกันก็เลยเอามาลงเทียเดียวเนาะค่ะเนาะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อ เป็นของปู่ 916เด้อค่ะเด้อของปู่916กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของปู่อันเพิ่นให้มาหลายพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้เนาะ ก็เลยจักสิเอาตัวใดลงแหน่มื้อนี้ก็เลยตัดเอาตัวนี้เนาะ เอาทั้งเลขธูปแล้วก็เลขเพิ่น ฝันเนาะค่ะเนาะของปู่916ถือว่าแม่นนะค่ะของปู่916นี่เคยอยู่นำมาดามมาโดนแล้วเนาะ พักหลังๆมาเนี่ย เพิ่นให้มาซ้อนๆซ้อนๆกันมาดามแล้วบ่ฮู้สิลงตัวใดจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องคันให้ครั้งหนึ่งแล้วก็ จบจังซี่มาดาม ก็ตามให้อยู่จังซี่นะพ่อแม่พี่น้องคันให้มาซ้อนๆซ้อนๆกันจักสิเอาตัวใดลง ก็เลยบ่ฮู้สิ <laughs> แยกแยะบ่ออกพ่อแม่พี่น้องอ้าวคันบ่เข้าบ่ปังก็ขอโทษขออภัยเรียกสูตรบ่ถูกอาจจะเป็นไปได้เพราะมาดามนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาอาจจะถูกอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาหลาย <laughs> อ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดสิตามเนาะ3ตัวจะมี4หางนะคะ467 497 167 197เด้อค่ะ2ตัวมี67 97 49 46นะคะเลขธูปก็จะมี3ตัวเม็ดเดียว582แล้วก็2ตัว4หาง82 58 85แล้วก็95เด้อค่ะเด้ออัน แคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เน้นมาให้เนาะมาดามก็เลยบ่ได้เน้นให้เด้อค่ะเด้อเอายังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่เด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคันให้มาแล้วก็อย่าให้มานำเด้อค่ะเด้อมาดามเรียกบ่ถูกเนาะย่านเรียกของเพิ่นอันที่บ่ถูกนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่นบ่ เพราะว่าปู่ให้มาเป็นซ้อนๆซ้อนๆกันเนาะค่ะ ให้มาครั้งเดียวจบคือเซียนเจ็ดเซียนดังโลดนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สองหางสามหางว่าไปเข้ากับเข้าหลุดก็หลุดไปโลดเนาะ บ่ได้จมเด้อค่ะเว้าสู่ฟัง เอาคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ